กริยะนี้เขาจะให้ เฮ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โหกูกดผิด โอ้ยขอโทษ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  สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผม anarwin อีกแล้วฮ่า คลิปนี้ก็ FARCRY 6นะครับคุณผู้ชม EP ที่ 6 แล้ว EP ที่แล้วนี่เราเพิ่งจะไปทำงานให้คาร์ลอสนะคราวนี้คาร์ลอสเขาไหว้วานเรานะครับให้เราเข้าไปแหกคุกไปช่วยคนของเขานะครับ นี่จะเป็นการซื้อใจคาร์ลอสหรือเปล่าคุณผู้ชมเราลองไปติดตามกันดูครับคุณผู้ชม ตอนนี้คาร์ลอสก็ให้งานเรามานะ ให้ไปช่วยมิเกลนะครับแต่อันดับแรกเนี่ย เราต้อง เหมือนกับไปขโมยรถบรรทุกก่อน รถบรรทุก ที่ EP ที่แล้วผม ไปยิงอะรถบรรทุกแดงๆเห็นไหมครับ เราต้องไปหารถบรรทุกนักโทษก่อนนะรถขนนักโทษ ไปทางไหนดีก่อน ดูแผนที่นะ นี่ยังมีหลายที่นะครับที่เรายังไม่ได้นู่นอะไรเนี่ยสายเลือด ไอ้นี่เป็นขาวๆนี่เป็น quest นะ quest กะ quest ที่แบบเราเลือกเรารับมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำนะครับ นี่เราไปด่านดีกว่า ง่ายสุดครับถ้าจะหารถนี่ก็ต้องไปด่านเพราะมันอยู่ติดถนนฮ่า เห็นไหมด่านติดถนนอีกแล้ว เฮ้ย วัดอะไรล่ะมึงอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันเลอใส่ผมคุณผู้ชม
Get over here!
มาแล้ว ค่ะ
Tell me what you know.
Danny, they put a fucking anti-aircraft cannon on my family's land.
ครั้งที่ แล้ว
I'll mark it on your map.
Appreciate it.
มึงก็บอกว่ามีปืนใหญ่อยู่ที่บ้านมึงนะครับคราวนี้กริยะนี้เขาจะให้ เฮ้ยอย่าพึ่งดิโอ้โหกูกดผิด
What?
โอ้ยขอโทษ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  มันบอกให้กดแท็บนะครับค้าง แต่ว่าพอดีมันนุ่นไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมใช้รถบรรทุกนี้เปล่าร้อยโทร้อยโทร้อยโทเนี่ยร้อยโท ถ้าเรายึดด่านได้นะรถบรรทุกที่ผ่านมาเนี่ยนะเห็นปะมันจะโดนเรือใบนะครับ กดผิดทีเดียวชิบหายหมดเลยนะครับไม่รู้จักเขตจักจำซ่อมบำรุงก่อนนะนี่เราซ่อมรถได้โอ้โหเป็นไงไอ้นี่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 รถที่เราพูดถึงรถที่ต้องการนี่คุณผู้ชม รถคันนี้เลย รถบรรทุกนักโทษนี่นะครับโอ้โหเรียบร้อย อะไรจะเหมาะเหม็งปานนี้ลงมาพวกมึงอะลงมาเลยลงมาเลยโอ้โหมันเดินครับนี่ยังเป็นบั๊กอยู่นะ ชิดอะไรล่ะเฮ้ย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  เฮ้ยถอยดิอีโง่พวกมึงนี่ไม่โง่จริงๆ ซ่อมได้ไหมวะ น่าจะซ่อมได้นะ
Careful!
ซ่อมแล้วนะ โอ้โหซ่อมไม่ได้นะคุณผู้ชม ไปผมใช้รถคันนี้แหละ เรียบร้อยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชม
Carlos,
นี่ไง
got the truck.
เอาละครับ คราวนี้
On my way.
คาร์ลอสเราให้เขาให้เอารถบรรทุกนะเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ตายนะ ไอเวนเอ้ย โอ้ยแม่งเต้นคุณผู้ชมแม่งเต้นโอ้ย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  ทำไงกับมันดีครับ ผมยิงโอ้คุณผู้ชมของใหม่มาอีกแล้วนี่ไง อันนี้รถพยาบาลนะคุณผู้ชม พกยาได้นะครับมันจะมียาอยู่ข้างในนะเนี่ย จะได้ยานะอ้าวไหนวะอ๋อไม่ใช่นี่ก็รถนักโทษเหมือนกันอ้าวกูกลายเป็นนักโทษเฉยเลย ไปตำแหน่งนี้นะโอ้โหไกลนะเนี่ย โอ้พอดีอะเดี๋ยวเราแวะไป ทำลายอากาศยานเขาก่อนนะครับ กดชิปนะแล้วก็ขับไปเลยเดี๋ยวมันจะไปตามเส้นทาง GPS เลย เราแค่กดเดินเครื่องเฉยๆ จากนั้นก็ จิบกาแฟกระดิกตีน นะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมรถบรรทุกเศษเหล็กเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวก่อนปล้นก่อนปล้นก่อนปล้นก่อน โอ้ยคุณผู้ชมยิบหายแล้ว ปะทะแล้วครับ โอ้ยคุณผู้ชมไอ้นายร้อยแม่งเอาลูกซองอัดหน้าผม เรียบร้อยครับเกือบตายคุณผู้ชม เฮ้ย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 คุณผู้ชม ไอ้แม่งมีเครื่องบิน ผมใส่ไม่ได้ปะวะ โอ้ไม่โดนนะครับ นี่นะ ไอ้บ้าได้โลหะมา เฮ้ยเดี๋ยวผมซ่อมรถก่อนนะ ซ่อมรถให้ก่อน เดี๋ยวรถพังแล้วภารกิจฟาวนะครับ เฮ้ยนี่ก็มีนะ ขอให้เป็นรถบรรทุก นักโทษนะครับ ใช้ ในภารกิจนี้นะเดี๋ยวเราไปรับคาร์ลอสนะที่เป้าหมาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มึงยังไงกับกูอ่ะจะเอาหน่อยไหมล่ะจอดตรงนี้ดีกว่านะเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราจะเข้าไประเบิดต่อต้านอากาศยานก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับคราวนี้ผมกดไม่ผิดละ จอมจู่โจมหางยูเรเนียมอยู่นู่นนะ พยายามแท็กคู่ต่อสู้นะครับหาศัตรูให้หมดก่อนนะ เราจะได้รู้ตำแหน่งที่ชัดเจนของเขาอ้าวโอเคเฮ้ยหมดแล้วคุณผู้ชม มีทหารเวรยามแค่คนเดียวนะเนี่ย รับน้องหน่อยละกัน จริงๆระเบิดเลยก็ได้นะเนี่ย มันไม่รู้ตัวหรอก รอให้ใกล้ๆก่อนนะครับ เฮ้ยงงแม่งใครวะ งงแม่งใครวะ โอ้ยคุณผู้ชมแม่งปิวมานี่แล้วครับตายเปล่า ไม่ตายนะครับ เก่งนักหน่อยสัตว์ ชิบหายแล้วคุณผู้ชมขี่ม้ามาเลยไม่ยังไง มามามา มามามา เรียบร้อยนะเอ้ยอย่าลืมนะคุณผู้ชม หางยูเรเนียม มีทุกที่นะครับของต่อต้านอากาศยานนะ อย่าลืมนะ มันใช้ไปแต่งซูพิโมได้ มา นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปรับคาร์ลอสต่อนะครับ แวะมาถล่มไอ้นี่เฉยๆ ถอยดากถอยดาก ตืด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  โอ้โห
Oh, master of disguise over here.
Shut up and get in the back.
Okay.
คาร์ลอสแม่งปลอมตัวคุณผู้ชม ดีไปแซวเขาเจอเขาด่า โอ้8 เดือน คาร์ลอสเคยเป็นนักโทษอยู่ในนั้นนะครับ
Sounds like hell.
ตอนนี้เขาอยากจะกลับมาช่วยมิเกลนะครับ แต่เราก็ต้องการจะซื้อใจคาร์ลอสอยู่แล้วนะครับ
Oh yeah. Sounds like Espada.
งานนี้ ผมคิดว่าคงจะซื้อใจได้เอาแล้วคุณผู้ชมน่าจะมาถึงแล้วนะ ผมเห็นอาคารและกับรั้วเขียวๆ ห้ามส่งเสียงนะฮ่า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 กูอยู่นี่เว้ยมึงเข้ามาเลย
Carlos Montero, what are you doing here?
คาร์ลอสมอนเตโรมาทำอะไรที่นี่
Where's Miguel?
I don't know. The guards took him somewhere in the prison.
มิเกลอะไม่รู้ ออกไปขังไว้ในคุกนู่น
Mierda, it's off. We walk.
Go. I'll find Miguel.
ไปก่อนเลย
If you get caught, it's you against the fucking army.
เดี๋ยวไปหามิเกล ถ้ามึงจับได้นะ
It's okay, Papa. I wear my big boy pants.
ไม่เป็นไรป๋า
Crazy motherfucker.
หนูไม่ใส่ผ้าอ้อมแล้ว
Meet us at the gas station when you got it.
นี่แม่งบ้าชิบหาย
Swiftly.
เอาแล้วคุณผู้ชม ยิ่งแม่งบอกว่าเราบ้านะเราทำสำเร็จนี่ก็ยิ่งซื้อใจไอ้คาร์ลอสได้ ผมดูก่อนนะ เราต้องใช้
Got eyes on an engineer.
แท็กก่อน นี่นะครับ ไอ้นี่วิศวะนะวิศวกรนะ โอ้ดีเลยครับ เราต้องแท็กหาให้หมดก่อนนะเพื่อรู้ตำแหน่งที่ชัดเจน 1 2 3
I got enough.
ไอ้นี่มือปืนนะพลแม่นปืนนะครับ
Medic.
หมดหรือยังแถวนี้ผมยังแท็กพอได้อยู่นะเดี๋ยวผมแอบไปก่อนนะครับ เริ่ม stealth อีกแล้ว เดี๋ยวเราไปหามิเชลก่อนมิเกล ค่อยๆไล่หาก่อนนะครับ โน่นอีกตัวหนึ่งแล้ว แวนการ์ด ไอ้พวกนี้มันจะวิ่งเข้ามาปะทะเรานะคุณผู้ชมเห็นสัญญาณเตือนภัยข้างบนปะ ระยะนี้ไม่น่าจะยิงโดนนะครับเดี๋ยวผม โอ้ยมีกล้อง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 คุณผู้ชม
That camera needs to go.
ผมต้องยิงกล้องก่อนนะครับ อ้าวทหารไม่เห็นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าอ้าวโอเคไม่มีคนเห็น มึงก่อนเลยเฮ้ยชุบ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  เอ้ยชิบหายแล้วคุณผู้ชม
Now.
เอาอันหนึ่งพังก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ ไอ้นี่เป้าหมายอยู่นี่สงสัยน่าจะใช่มิเกลนะครับ เฮ้ยโอ้โหต้องการกุญแจอีกเดี๋ยวผมไปหากุญแจก่อนนะ ไอ้พวก หมวกเหลืองในวงนี้มันค่อนข้างจะมียศตำแหน่งนะครับ
Better take out that camera.
โน่นข้างบนข้างบนข้างบนอีก นี่คุณผู้ชม หน่วยอาวุธหนัก ผมน่าจะแท็กศัตรูหมดแล้วนะ เอาละผมเริ่มบุกแล้ว ผมใช้ AK แล้วกัน คู่ใจคุณผู้ชม ขึ้นที่สูงก่อนนะครับ เอาอีกแล้วไอ้จอห์นวิกมึงจะตกหลังคาอีกไหม ไอ้นี่เดี๋ยวผมลองยิงดูก่อนนะ
Should disable the alarm.
เฮ้ยผมต้องยิงสัญญาณเตือนภัยก่อนอันดับแรกเฮ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นนะมีคนเห็นนะ เดี๋ยวผมโหนสลิงไปดีกว่า โรยตัวลงไปครับค่อยๆค่อยๆ จะมีตัวปะวะ ไปคุณผู้ชมแอบก่อน เข้าไปในตัวอาคารก่อนนะครับ เข้าไม่ได้นะคุณผู้ชมเขินเลย กล้องวงจรปิดคุณผู้ชม อย่าเฉียวไปนะครับอย่าไปโผล่กล้องนะกำลังเสริมมาทันทีเลยนะครับสัญญาณดังเลยนะ แต่ว่าเรายิงได้ สัญญาณเตือนภัยรู้สึกจะดับหมดแล้วนะเอ้ยเหลืออีกที่หนึ่งคุณผู้ชมบนอาคาร อยู่กันเต็มเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมลองไปทางอื่นดูนะครับ เราต้องขึ้นไปใหม่คุณผู้ชม เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง เล่นท่ามาก เดี๋ยวหลุดไปอีกมุมนึงแล้วแม่งเห็นแล้วก็เรียกสนุกเลย ระยะยิงไม่แน่ใจนะ เรียบร้อยคุณผู้ชมจัดการทหารข้างนอกก่อนดีกว่านะเพื่อความชัวร์ อยู่ไหนวะโน่นนะคุณผู้ชม โอ้ชิบหายแล้วกู แม่งเห็นแล้วคุณผู้ชม สัญญาณเตือนภัยดับหมดแล้วครับคราวนี้สนุกกูละ โอ้ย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  เนี่ยครับคุณผู้ชมอยู่ข้างบนเนี่ยแหละได้เปรียบ จะทำอะไรก็ทำได้แล้วครับคราวนี้พวกมึงโกนโย่แน่ เฮ้ยมันขึ้นบันไดมาคุณผู้ชมโอ้โหมันทอนเงินมันทอนคืนโอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนระเบิดแสงคุณผู้ชมตาพร่าเลยครับ เรียบร้อยครับน่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนก่อน เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ อ๋อจริงๆโรย zipline ตรงนี้มาก็ได้คุณผู้ชม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย
Shit.
นี่ผมเจอแล้ว กุญแจนะครับ ถูกเก็บอยู่ในห้องนี้นะ โอ้ยเจ็บแล้วน่ะ มาคุณผู้ชมไปช่วยมิเกลกัน ไปมิเกล โอ้โหเฮียดูแม่งชิลมากเลย ไปแล้ว
You better be Miguel. Let's get the fuck out of here. Lead the way.
ไปแล้ว มา คาร์ลอส
Found Miguel.
เจอมิเกลแล้ว
Good work, tourists.
ดีมากนะท่อง เที่ยว
Get him out of there and meet me at the gas station.
Okay.
โอ้โหถอดเสื้อด้วยไปมาทางนี้มา พามิเกลกลับบ้านนะครับ บุตรคนที่สองของคาร์ลอส โอ้โหดูมันถอดเสื้อคุณผู้ชมจำมาเร็ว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  เดี๋ยวเราพามิเกลกลับก่อนนะครับโอ้โหแม่งโคตรโหดเลยคุณผู้ชมดูดิ แม่งย่างสดเลยอะเฮ้ยมีคนตามมาคุณผู้ชม หน่วยลาดตระเวนนะครับ ไม่โดน โอ้ยยิบหายละโอ้ยตายแน่กูไอ้เฮียมิเกลช่วยกูด้วยดิ โอ้โหคุณผู้ชมขว้างมีดไม่โดน ครับ
I'm okay.
ขอบคุณมากมิเกลเฮ้ย ทำไมต้องเอาปืนมาเล็งกูด้วย วืดหมดเลยนะครับ โอ้โน่นคุณผู้ชม แก้มือก่อน ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้นะระยะไกลมากนะคุณผู้ชม น่าจะประมาณนี้ลองดู โอ้ย เกือบถึงเกือบใช่นะครับ โอ้ยคุณผู้ชมโคตรแม่นอะ ทักษะลีคิมฮวงก็ใช้ได้นี่หว่าไปดีกว่าปะ ไปมิเกลมานี่ดิมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยหลอนยาหรือไง เสพหนักจัดครับโอ้โห คุ้มข้าง
Anyone else waiting with Carlos? Asere, you ask a lot of questions.
There he is, Senor Yara.
เข้ามาแล้ว
Come on, get in.
ซิ นยาล่า
Hell yeah, brother!
ซินยายาล่า
I knew you'd come for me!
โอ้ดูคาร์ลอสมีความสุขมากนะครับ จัดงานเลี้ยงต้อนรับ
Coño, I said it. You look like shit.
สารรูปแกดูไม่ได้ เลยว่ะ
I thought you motherfuckers were on rations. <laughs> Still a dig.
When I first saw you, I wanted to gut you like a crocodile, but
โอ้ตอนแรกมันจะคว้านไส้ผมนะครับ
you're Montero now, Danny.
Gracias. So, do I call you Papa now?
Shut up and drink.
แสดงว่า คาร์ลอสเราซื้อใจคาร์ลอสได้แล้วนะครับ โอ้โหไอสัตว์ยันเช้าเลยเหรอโอ้โหไอเหี้ย <laughs> หมาเลียหัวเลยคุณผู้ชม เนี่ยแหละครับ เมามันต้องเมาให้ถึงอย่างงี้ กินทำไมเหี้ยตี 2ตี 3กลับนี่ มันต้อง Breaking Dawn เช้าแม่งเลย เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Far Cry 6 ใน EP นี้ หวังว่าให้ความบันเทิงคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยกันนะครับ คุณผู้ชมถ้าชอบนี่ก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ ถ้าใช่นี่ก็ฝากกดแชร์ อยากร่วมเดินทางไปกับเรากด Subscribe ด้วยครับคุณผู้ชมกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชมนี่ผมก็โคตรฟินแล้ว สำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ
Fishbowl fingerprint slips away, not the twaddle over talks. Reach back for a child and learn it again.